นมัสการครับพระ
นมัสการครับพระ
นมัสการ
อาจารย์
อาจารย์
ค่ะพระอาจารย์
สาธุสาธุคนมีโชคเข้ามาผู้เดียวมื้อนี่
แรกก็คือไอ้เลขเขาก็คือหาศูนย์หาศูนย์ศูนย์หา
อืม อ่า
ศูนย์ห้าเลย
ที่ศูนย์หานะผมลงเขียนหาศูนย์บอกหาศูนย์ซื้อเพราะยายไก่เกิดศูนย์หา
ศูนย์ห้า
อืม
ผมลงศูนย์ห้า
แมนอยู่
เออ เออ
ผมลงศูนย์ห้านี่ครับพระอาจารย์
เออไก่
ครับ ตรงๆเลย
เออตีเขาอันเขาตีสามตัวตีเก้าศูนย์หก
ครับ
ครับ
มันก็ฝันว่าเพิ่นแบกแกบมาให้ขอแกบเพิ่นบ่ได้เนาะ
ครับ
แบกนี่ขอบ่ได้เดี๋ยวใส่ต้นไม้ต้นไหลบ่บ่เดี๋ยวไปเผาทานน้ำยากัน
ครับ
เดี๋ยวเผาทานน้ำยาฝันหนึ่งเวียนที่นี่ยังขึ้นมาฝันซ้ำอีกว่านี่
ครับ
ฝันว่าเราแบกกระข้อเก่าละล้างโกล้างโกงมาตอนในบ้านพุ่นน่ะมาเทช่วงสร้างแล้วนี่มันแม่นทองคำบาทนี่
ครับ
เอานี่ทองคำขอมาให้ยายคู่เจ้ามาเอาทองคำมาท่านเอาเจ้าก็ทองคำไม่ขอขอแก็บคือบ่ได้ว่าท่านดอก
ครับ
เออบ่บ่เอาที่ไปเอาเก็บประทานมาท่านดอก
ครับ
พอดีเห็นมาเป็นว่าจากหันได้ว่าหยอกคนดูโอ้ยเจ้าก็ไปขอเอาทานมาเด้อเจ้าจะไปลงทุนอีหยังเด้อว่าท่านดอกพอไกลเลยว่าท่านดอก
เออ
ก็เลยถามว่าสอเกิดเพิ่นเนาะ
ครับ
เพิ่นก็เลยเกิดพศศูนย์ห้า
ครับ
แมนอยู่พระอาจารย์แมน
ศูนย์ห้าตรงๆเลยนะครับเนาะ
ศูนย์ห้าศูนย์ห้าก็บ่ได้อันบ้านนี้ศูนย์ห้าพศเกิดเป็นเกิดศูนย์ห้าบ้านก็ได้ถามช่วงต่อมามันมีฝันสองซอดบ่
แมนครับ
เออช่วงต่อมากันเมื่อได้ออกแล้วมาฝันว่าย่ายขับรถย่ายเฒ่าขับรถขับรถไปส้นเสาไฟขาดเออหมอยเทิงอุ้มเลียดอาบตนอาบตัวอยู่อุ้มย่ายเขาสิเอาไปย่ายไปโรงพยาบาลนะอุ้มรถคันแดงเขานี่ละคันนี้ละ
ครับ
ครับ
ยานมันอยู่นี่อีกอยู่นี่มันไปใช้มาใช้นี่
แมนบอกพระอาจารย์
เออบายอุ้มย่ายขึ้นรถพศย่ายเกิดพศสองสี่แปดศูนย์
ครับ
อืม
แล้วออกศูนย์แปดล่าง
ออกศูนย์แปดล่างแล้วว่านี่
ใสใสอาจารย์ไอ้พระอาจารย์ผมขอเบิ้งรูปที่พระอาจารย์ถ่ายไว้เบิ้งหนึงนะไอ้รูปไอ้ที่ดีเอ็นเอเก้าน่ะ
โอ้ยทำหาเย็นเอ
ดีเอ็นเอเก้าแดงๆน่ะนะ
เออ
เดี๋ยวสิหาว่าเอ้ยคือว่าบ่บ่โจ้นั่นนี่
เออ แมนแมนอะไรนี่ล่ะบุญอันบุญมิโซก็ว่าอยู่มีเอ็นเอเบิ่งมีหลักฐานอยู่
อันสีแดงอยู่ใสอันฟันแรก
เออโอ้อยากอยากได้ฟันแรกฟันแรกก็ไม่อยู่ทั้งนี้ล่ะฟันแรกก็ได้อืม
อันฟันแรกก่อน นี่ล่ะนี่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 
นี่นี่ฟันแรกนี่ฟันแรก นั่นนั่นฟันแรกนั่นล่ะฟันแรกอะ
นี่แหละครับ
เอ
นี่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 
อ
เห็นบ่นี่
เออฝันหมดก้อนวันที่แรกนี่ละเออ
ที่เขียนนี่ยังนี่รออจอฟอนี่
เรียกอาจารย์ฝันน่ะนะ
รออจอฟอนี่
นั่นนะเรียกอาจารย์ฝัน
อ่าจริงๆรออจอฟอนี่ครับ FC
DNA
เออ
ย่อมาจากคำว่า
เออ
เลขตัวนี้แหละถูกแล้วว่าจัน
นี่เออถูกแล้ว
เออ
เออ
ครับ
เอา
เอาละเออก็มีอยู่ตัวมากกับช่วงนั้นละก็ฝันว่าย้ายขี่รถต่ำกงไม้ละ
ครับ
ต่ำเสาไฟขาดละมันก็เลยมาออกออกล่างหมดตอนนั้น
แมนครับศูนย์แปดล่าง
เออ เออ นี่ยังยังอยู่นี่
ครับ
อืม
เออ นี่ละ
แต่แต่ฝันสองนี่ผมผมบ่ได้มาทายพระอาจารย์
เออ เออบ่ได้มาบ่ได้มาทาย
อันนี้คือฝันสองเลยครับ FC
เออบ้านนี่ก็เลยอั่น ขึ้นมือเลขออก คนมีโชคก็มาเนาะผมก็เนี่ยมันบ่มีเลขให้ก็ได้ส่วนกันมาจุดธูปมันบอกมาจุดธูปมาจุดธูปก็ได้ตัวใด
นี่ครับอาจารย์
อ๋อที่อ๋ออ๋ออ๋อที่มามือตองวดที่อาจารย์อ่าอธิษฐานขอปูฤาษีบุญมีจุดจุดธูปเนาะ
นี่นี่เด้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 ขอปูนมีจุดธูปนี่เด้
ปูขอปูบุญมี
อืม
มาขึ้นมาต่อมาเลขออกแล้วมึงมีเลขให้แล้วบ่ได้นอนเนาะ
ครับ
ครับ
มันเออ
ขอปูบุญมีลองเบิงเนาะเพราะว่าเพิ่นเคยให้โชคให้ชัยเด้ปูปูฤาษีบุญมีก็ได้
เออ แม่น เออมานี่
ครับ
น้ำขึ้นมาเลยมานอนฝัน เออฝันว่ารถจอดหันหน้านี่แหละหันทั้งจอดมาคือเก่าเขาเคยจอดล่ะ
ครับ
ฝันว่ามีผู้เฒ่ามาแต่ใส่บุญนี่ว่าซั่น
ครับ
มาเขาเจ้ามานั่งเสร็จรถอยู่หน้ารถนี่มายืนเสร็จรถอยู่ตอนเมืองทั้งหลังเขาเจ้าผันงามเลยเมืองทั้งหลังเขาเจ้ามอยห้วยห้วยจังไหนมาเสร็จรถบาทนี่นะว่ารถสิไล่บ่ดีแพงๆอยู่
ครับ
พวกเจ้ามาแต่ใส่เหล่านั้นโยมพ่อโยมแม่ท่านมีผู้ชายสองคนผู้หญิงมีผู้หญิงผู้หนึ่งผู้ชายสองคนมา
เพิ่นมาล้างรถให้
เห็นว่าล่างอยู่หน้ารถนี่ล่างรถให้
รถคันนี้
เออแล้วครับนี่
รถคันนี้กับทะเบียนตัวนี้เด้อดีครับนี่นี่ทะเบียนรถนี่ล้างรถคันนี้เนาะครับพระอาจารย์เนาะ
เออ เออ แมน
ทะเบียนสี่ห้าหกศูนย์เนี่ย
มึง เออบานย่างไปผมก็ได้ไม่ย่างบานเขาเจ้าว่าได้หันหน้ามาดิถามก่อนว่าพวกเจ้ามาจะใส่โยมพ่อโยมแม่อันมาแล้วผู้หลามาทางใต้มาทางใต้ผลแล้วว่า
ครับ
มาทางใต้ผลหลาย่างขึ้นมาหนีว่าท่านขึ้นมาล้างรถล้างละมาล้างมามาเช็ดรถเช็ดหยังให้โอ้เช็ดรถก็งามบุแต่ละเนาะอันพ่อใหญ่ไม่ไงสนอกผมว่าหันหน้ามามันเป็นเทพบ่ทั้งสองคน
ครับ
เอ้าคือว่าจังสั้นเป็นเทพคือฮู้ว่าเพิ่นเป็นเทพ
เออ เพราะว่าหนาหนาเพิ่นบ่คือคนธรรมดานะหันหน้ามาหันหน้ามาเป็น
โอ้
เป็นแสงยับยับยับน้ำหนาเพิ่นน่ะนะ
ครับ
อืม
ลงมาลงมาละลงมาเสร็จรถเสร็จล่าให้
เทพเทวดานี่บอกพระอาจารย์
โบ ย
เออเป็นเทวดาเป็นเทพเป็นพระอินทร์นะ
โอ้
เออไม่ได้หันหน้ามามันแปลงตัวเป็นแนวใหม่เลยนี่เออ
โอ้มาเสร็จรถคันนี้เลยทะเบียนสี่ห้าหกศูนย์นี่
มา แม่นบาดนี้อยู่ในถุงนี่สังสาผมมันมีแหวนอยู่สามวง
ครับ
ว่าไปเอาแหวนอยู่มาขึ้นมาแล้วต้นไม้คือกันความฝัน
อืม
เออแหวนขึ้นมาสามวงมาท่าน
ครับ
แหวนทองเพื่อนมานี่ก็เลยเห็นก็เจ้าม่านเช็ดรถบาดนี้เช็ดรถแล้วแล้วก็เลยนั่งคุยกันว่าเขาเจ้าเลยว่า โอ้เขาก็หันเช็ดรถเห็นแล้วก็จะได้ให้เต้าพรเด้อบ่มีแนวให้ว่าซั่นดอกผมว่าบ่เป็นหยังก็ได้จกเบิ่งถุงเอ้าข่อยไปเอาแหวนมาแล้วต้นไม้สามวงมาซั่นดอกไปขออยู่กองท้องพุ่นน่ะ
ครับ
เออเอามาแล้วบัดเอามาแล้วได้อบัดเอามาแล้วมาอันข่อยสิให้รางวัลพวกเจ้าว่าซั่นให้รางวัลในเจ้าบัดนี้เลยบอกว่า ให้รางวัลพวกเจ้าก็แต่เรียกว่าสิเอาอยู่บ่ให้กันพระเอาให้เอาไปรวดใส่ไปรวดนั่นน่ะเอานิ้วมาให้ได้ผู้ผู้ใส่นางอยู่เท่านั้นผู้ผู้ใส่นางอยู่เท่านั้นเอานิ้วมาให้ใส่เพิ่นยกนิ้วขึ้นนิ้ว
ครับ ยก
ยกนิ้วให้ใส่แหวนเนี่ย
ยกนิ้วนิ้วชี้ป่ะครับ
ยกนิ้วชี้
ยกนิ้วชี้ขึ้น
มันโมแมนเขาว่านิ้วนั่นใส่บ่ได้
อืม
มันหยังใส่บ่ได้นิ้วนั่นเขาบ่นิยมใส่แหวนแต่ว่ามาเพิ่นเลยกลับมาเนี่ยเพิ่นก็เลยยกนิ้วเดียวนี่ขึ้นที่เก่านี่ยกนิ้วเดียวนี่ขึ้นที่เก่านี่ยกนิ้วเดียวนี่ขึ้นที่เก่า
ครับ อย่ายกนิ้วผิดนะพระอาจารย์
เออยกนิ้วเดียวนี่ขึ้นที่เก่า
จะยกนิ้วกลางก็ได้
เออเออก็เลยนี่ยกนิ้วนี่ขึ้นตอนที่แรกเพิ่นชี้ขึ้นมาที่นิ้วมือเพิ่น
อ่า
ครั้งแรกยกนิ้วชี้
แม่น
ครั้งที่สองยกนิ้วนาง
แม่น
ครับ
มันเออนิ้วนี่แหละนิ้วใส่แหวนน่ะแหวนทองนี่แหวนทองหัวก็เลยใส่เพิ่น
ครับ
บาดนี้ก็เลยใส่ไปในนิ้วนาง
แม่น
สวมเข้าไปเลยบอกพระอาจารย์
แม่นแต่ว่านิ้วนี่มันใส่บ่ได้เจ้าเจ้าบ่จักว่าใส่แหวนนิ้วใดบ้านนี้
โอ้
มาถึงคิวผู้ยิ่งมาถึงคิวผู้เฒ่าอันอันอันผู้ยิ่งแต่ได้ว่า อันมาบ้านอันโยมแม่สิใส่ให้ซั่นเด้โยมแม่น่ะเพิ่นมันยกขึ้นจังซี่บัดนี้ยกนิ้วขึ้นสามนิ้ว
ครับ
ใส่แหวนห้วยใส่ใส่จังไดก็ยกขึ้นมาสั่นมีแหวนสามวงเดียวผู้เดียวบอกว่า
ครับ
เรียกเอาโลดระหว่าง
ยกนิ้วขึ้นสามนิ้ว
ยกนิ้วขึ้นสามนิ้วจังซี่
มีนิ้วชี้นิ้วกลางและนิ้วนาง
นี่ยกนิ้วขึ้นสามนิ้วจังซี่เพิ่นว่าใส่ใส่เด้อไหนเพิ่นเรียกเอาโลดเพิ่นว่า
ครับ
อืม
อันว่าอันเรียกเอาโลดเจ้าค่ะสิใส่นิ้วใดเรียกเอาโลดว่าซั่นเรียกแล้วข้อยก็เรียกใส่นิ้วนี้แหล้วนิ้วเคยใส่แล้วว่าซั่น
นิ้วนาง
นิ้วนาง
ครับ
มานี่
อืม
มันบาดนี้เขาเจ้าก็ใส่เขาเจ้าว่าเขาเจ้ามาล้างรถให้ก็เลยให้พรในเจ้าเขาเจ้าก็เลยกลับ
ครับ
ครับ
อืม
เออกลับก็ด้วยโอ้ก็เลยนั่งยางมึงเอารถไว้ล้างเอามีคนมาล้างให้ก็ไม่อยู่ตัวละเนาะ
โอ้
เออ นี่แหละก็มันก็เลยเกี่ยวของกันกับเลขทูกเออมันก็เลยเกี่ยวของกัน
เอาพระอาจารย์มันมันตัวเดียวกับเลขทูปปูฤาษีเลยตัวนี้ครับ
อืม แม่นไอ้ถูกกับปู่ฤาษีเออเออ
ตัวไหนล่ะครับอาจารย์ คิดว่าเฮ็ดมือนี่ อาจารย์คิดว่าตัวไหนครับผม
มันมันมันตีได้เป็นมันผมก็ว่าตีเอาหนึ่งสามหกคนเดียว
พระอาจารย์บ่บ่ตีนั่นใส่บ่แหวนไหม
ก็เรียกเสียสีวะ
แหวนสามวง
เนี่ยมันเฮ็ดจังซี่แล้วก็จังซี่ แล้วก็จังซี่จังซี่เนาะ
ครับ
ไปยีไปตีเอาใจอีกกันเนาะ
บ่อ่าแหวนนี่มันเป็นกลมๆเด้
เออ
มันเป็นศูนย์ไหม
เออ เออ
เอาง่ายว่าเอาศูนย์ไปจับใส่ทั้งทะเบียนรถนี่รถนี่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกน่ะ
เออ
ศูนย์สามพร้อม เพราะว่ามีแหวนสามวง
ก็ ก็แล้วแล้วเจ้าที่พิจารณาเบิ่งให้เพิ่นพิจารณาเอาโลดเนาะคันเขาใหญ่ออกไป เพิ่นก็สิว่าเขาใหญ่ออกไปหลายโตแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออเพิ่นเฮ็ดจังซี่อีหลีเฮ็ดเบิ่งซี่อีหลีเออคันเขาใหญ่ไปเพิ่นก็สิว่าเขาใหญ่หลายโต
ครับ
ครับ
เอาจั่งซี่ให้ FC นะฟังความฝันพระอาจารย์แล้วก็ลองพิจารณาเบิ่ง
แม่น
เออ
เออ ตอนนี้ความฝันนี่มันก็เริ่มแรกเด้อ
เริ่มเริ่มแรก
อืม
เอายังไม่ต่ออีกวะครับอาจารย์
บ่ได้เอาบ่ท่าขึ้นเรียก
อ๋อ
โอ้
สิออกกันเด้อ
หมายถึง
โค้งสุดท้ายโค้ง
เออ
หมายถึงโค้ง
สุดท้ายไง
อืม
สุดท้าย
เอาเอาเดี๋ยว
หมายถึงโค้งสุดท้าย
บานี้ผมขอสรุปในจักหน่อยเนาะครับเนาะก็คือในส่วนความฝันของอาจารย์ มีคนมาล่างรถพระ
อืม
ล่างรถที่อยู่วัดนี่แหละ
อืม
สามคน
อืม
ซึ่งทะเบียนรถก็คือสี่ห้าหกศูนย์
แม่น
บาทนี่พระอาจารย์ก็เลยมาว่า เอ้าสีให้รางวัลค่าล่างรถ
แม่น
บาดนี้พระอาจารย์น่ะได้แหวนมาสามวง
แม่นแต่ว่าแต่ต้นไม้
เอามาจากต้นไม้ใหญ่
เออผมก็ว่าอยู่ข่อยผมก็ขึ้นมาเดี๋ยวนี้คือผมเห็นพวกเจ้ายางขึ้นมา
ครับ ครับ
แต่ผมยางเข้าไปในกูดแล้วโดนเตือนแล้ว
ครับบาดนี้ก็เลยเสียให้รางวัลเพิ่น
ให้รางวัลเพื่อนนะ
แต่ว่าผู้มาล่างรถนี่ตอนแรกมองจากข้างหลังนึกว่าเป็นคนธรรมดา
แม่น
พ่อหันหน้ามาเหลี่ยมยุบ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 อยู่
แม่น
อุ้ยก็เลยคิดว่าเป็นเทวดา
เป็นเทวดาเป็นเทพ
ครับ เป็นเทพเป็นเทวดาบาดนี้ก็เลยว่ามาจะให้รางวัล
แม่น แม่น
ก็เลยว่าจะให้แหวนเพิ่นเป็นรางวัล
แม่น
บาดนี้เพิ่นก็เลยยกนิ้วขึ้นให้ใส่แหวน
แม่นยกดิ
ครับ คนที่หนึ่งยกหนึ่งนิ้วคือนิ้วชี้
ท้ายเอาก็ได้
ครับผม อ่าบาดนี้พระอาจารย์ก็เลย
นี่
บอกว่า
เออ
อ่า มันบ่แม่นนิ้วนี้
เออ
เพิ่นก็เลยยกนิ้วไม้ขึ้นยกนิ้วนางขึ้นให้
เออ บ่แม่นนิ้วนี้ บ่แม่นนิ้วนี้เพิ่นเอาเอาเอานิ้วนี้
อ่า ครับ
อืม
เอานิ้วนี้ผมว่าเอานิ้วนี้
ครับแต่ว่า แต่ว่าก็ยังยกนิ้วเดียวคือเก่าถูกป่ะครับ
เออยกนิ้วเดียวคือเก่ามาให้นิ้วเดียวคือเก่า
อ้าว ครับ คนที่หนึ่งยกหนึ่งนิ้ว
เออ
อ่า
แม่
มานี่คนที่สอง
คนที่สองยกสาม
ผู้ยิ่ง
ผู้หญิงอันนี้ผู้หญิงนี่
บาทนี่ ครับคนแรกนี่ผู้ชาย
ผู้เฒ่า ผู้หญิงก็เป็นเทพ
ครับ ผู้ที่สองนี่ยกสามนิ้ว
อืม แม่น
มีนิ้วชี้นิ้วกลางและนิ้วนางบอกว่าจะเลือกใส่นิ้วใดก็ให้เลือกใส่เอา
อืม
อาจารย์ก็เลยใส่เขานิ้วนางให้อ่าบาทนี้คนที่สามบาทนี้
แม่น คนที่สามยกที่
ยกขึ้นมาหกนิ้ว
หกนิ้ว
ครับ พระอาจารย์ได้ใส่แหวนให้บ่บาทนี้
ในใส่ใส่นิ้วพี่
ใส่นิ้วนางคือเก่าเอาบาทนี้
เออ
คนที่หนึ่งยกหนึ่งนิ้ว คนที่สองยกสามนิ้ว คนที่สามยกหกนิ้ว
แม่น
อืม
พระอาจารย์ก็เลยเอาตรงๆเลยหนึ่งสามหก
แม่น
อืม
หนึ่งสามหกก็ได้ถูกได้หนึ่งหกสาม
ครับเลขทูปปูฤาษีบุญมีอธิษฐานขอเพิ่นตั้งแต่
อืม
วันต่องวดก็คือเย็นวันหวยออก เย็นวันที่หนึ่งได้หนึ่งหกสามารถตรงกันโดยบังเอิญ
เออ แม่น อืม
โดยน่าอัศจรรย์ใจมาก
โดยไม่ได้นัดหมาย
อืมหนูไปนัดหมาย
ๆโดยไม่ได้นัดหมาย
อืม
อืม
บุญน้ำโชคคิดว่าเพิ่นมาย้ำตัวเลขให้บ่ในความคิด
น่าสิเป็นในลักษณะนั้นครับ น่าสิเป็นในลักษณะนั้นปรับอ่า
อืม
ประมาณว่าจุดเลขทูบแล้วปั๊บ
ครับ
บ่คักใจแม่นบ่
อืม
อ๋อ
อ่าเมื่อบอกในฝันอีก
มาบอกไม่ฝันอีก
แมน
อืม
แต่ว่าบ่ได้บอกเป็นตัวเลขแค่ทรงซิก
อ่า
เป็นปัญหาเป็นเป็นปัญหา
อ่าเป็นปัญหา
โอ้ยอย่าว่าปัญหาต่อ
อ่า
มันตียาก
เออ
ยกนิ้วให้เบิ่งอ่าก็มี
ครับ
เออ
หนึ่งนิ้วสามนิ้วหกนิ้ว
ครับ
แม่น
อืม
เออ
มานี่ก็เลยพระอาจารย์ก็เลยจับหนึ่งสามหกทันที
เนี่ยคันมัน
นะครับ
คันแม่นงวดหนึงหันฝันว่าได้อุ้มไล่ย่ายเลียดเต็มตัวนี่ตีวันนึงได้ง่ายๆเลย
อืม
คันมันคันมันฝันที่งวดหนึงหันเนาะ
ครับ ครับ
เออ
แล้วก็บานี้บุญน้ำโชคก็เลยบอกว่า เอาละแหวนเด้มีแหวนสามวงแม่นบ่
แมน
อืม
แม่น
สิบ่ตีบ่แหวนแม่นบ่
แมนแต่ก็เอาแหวนมันก็ตีเป็นศูนย์ไปแล้ว
สิบ่สามศูนย์นำบ่
อืม
จังสั้นแล้วนะเนาะ
เออกับพี่
พระอาจารย์พระอาจารย์คิดเห็นเป็นประการใดเนาะในส่วนของแหวนสามวง
ว่า ว่าผมคิด ผมก็ว่านี่ มันสิว่าเป็นศูนย์สามหกบ่หรือจังไดนี่ละแต่ว่าหลักๆมันเก่าตัวมันตัวตัวมันบอกนี่ละ
อ่าตัวเพิ่นบอกทีเนาะ
อืม
อ่ะส่วนในส่วนแหวนก็ให้ให้ FC เพิ่นตัดเอา
ให้แหวนส่วนแหวนส่วนหนังให้ FC มัน
แมนแมนแมน
คอมเมนต์เอาตีเอา
เอาบาทนี้
แมน
เออ
เพราะฉะนั้นสรุปแล้วตัวเลขก็มี
อืม
นะครับ ตัวเลขของอาจารย์นะครับ เลขธูปปู่ฤาษีบุญมี
อืม
จุดเย็นวันที่หนึ่งธันวานะครับอธิษฐานขอได้หนึ่งหกสาม
มันจะคล้ายๆกันนี่ เลเลขว่านี่มันจะคล้ายๆกันตลอดเนาะ
แมนครับ
ครับ
แมน
อืม
บาดนี้ฝันที่สฝันที่ฝันมือเมื่อคืนนี่ป่ะครับ
มันมันขึ้นบ้านเนาะ
ฝันมือขึ้นว่านครับได้หนึ่งสามหกครับ
อืม
แล้วก็อย่าลืมเด้อว่าทะเบียนรถดิ
อืม
ทะเบียนรถที่เพิ่นมาเช็ดดิเป็นหยังเพิ่นคือมาเช็ดรถ เป็นหยังเพิ่นคือบ่มากกวาดลานวัด
อืม
เป็นหยังคือต้องมาเช็ดรถ
เพิ่นคือบ่ไปซักผ้าติ
อืม
เออคือบ่ซักผ้า
แม่น
มันคือมาเช็ดรถ
เพิ่นก็สิว่ารถ
แม่นบ่
เนี่ย
เพิ่นก็สิว่ารถเพิ่นว่ารถมากับปู่กับยา
เออ หรือว่ารถคันนี้บ่ได้ล้างจักเทื่อ
บ่เลขนี่นี่มันอาจสิเป็นทั้งบนทั้งล่างก็ได้
อืม
โดยที่เพิ่นแยกให้หนึ่งหกสามนี่อาจจะเป็นบนก็ได้
ครับ
อืม
แต่ล่างเนี่ย เอาหาจับใจเอาเด้อสี่ห้าหกศูนย์เนี่ย
โอ้ ล่างรถ
อ่า
แมน
หรือรถจะเป็นล่าง
อ่านั่น
หกศูนย์เป็นล่างเป็นไปได้บ่
อ่าเป็นไปได้
อืม
อ่า
อืม
เรื่องจินตนาการนี่ยกให้คนมีโชคโลด
อืม
จินตนาการไปก่อนเลย
โอ้โอ้แต่ว่าฝันนี่ถือว่า ถือว่าคืออยู่ครับ คือคือคือ
งามอยู่
งามอยู่ครับ ตัวเลขก็งามพร้อม
อืม
เนาะเอาล่างรถเนาะครับ มาล่างรถครับ มาล่างรถ
เออมาล้างรถให้
แล้วก็ให้ตัวเลขหนึ่งสามหกไว้
แม่ไหนรางวัลเพิ่น
อืม
ครับผม
อืม
เอา
อ่าก็ชัดเจน
ครับผมเอากาตัวเลขก็ได้แล้วครับบาทนี้เนาะก็คงมือนี้ก็คงสิรบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะอะไรเลขแล้วครับมือรุ่นถ้าฝันอีกก็สิมารบกวนใหม่ครับผม
แม่ บ่ฟันก็มาโลดคือเก่าหั่นล่ะ
เอาบุญน้ำยงยังเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะ
อืม
อ่าบ่มีครับบ่มี
อ
บ่มีเนาะ
ชัดเจนแล้วครับ
ื ม
อ่า โอเคครับท่านครับ
ก็อยากบอกตาผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานงวดนึงหั่นน่ะเนาะ
ครับ
อืมก็บ่ได้พอได้มาเฮ็ดมาสร้างบ่อืม
อุ้ยผมลืมตัว
บ่
เมื่อคืนนี่ มีคุณแม่ FC แม่การจนา
อืม
เพิ่นบอกว่า พระอาจารย์รถนะมันห่างเราเป็นหยังคือบ่ซื้อไหมคือเป็นหยังคือบ่อ่า คือบ่ร่วมกัน คือบ่ซอยกัน
อืม
ซื้อรถถวายพระอาจารย์
อืม
อืม
มันเห็นรถหรอวะฮะ
เพิ่นบ่ทันได้เห็นบ่อยากบ่กล้าทายบ่กล้าทายให้เพิ่นเบิ่งดอก
เพิ่นอยู่ไสล่ะเพิ่นอยู่ไสล่ะ
มันห่างคักอีหลีโพด
อืม
รถคันที่เอาไปบิณฑบาตนะ
แม่น
เพิ่นก็เลยว่าเอาจังซี่ เพิ่นสิออกไปก่อน3,000
โอ้
อืม
มันมาว่าง่าย
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมื้อนี้ผมก็สิเอามาถวายอาจารย์ไว้ก่อน3,000เพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นออกไปก่อน
ครับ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 
ครับผมบาดนี้ อันหาเทือในอนาคตเนาะหาเทือมีผู้ใดได้โชคได้ใช้ได้หมาน
ครับ ครับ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 
ครับอยากพิจารณาจังใดก็ค่อยว่ากัน
ครับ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 
ครับเอาจังใดก็อนุโมทนาบุญนำคุณแม่กาญจนาครับผม
ครับ
ครับสาธุ
เอามื้อนี้ก็ขอบคุณพระอาจารย์หลาย ๆ
ครับ
ครับครับ
ครับ
ค่ะสาธุ
สาธุสาธุ
ครับสาธุครับอาจารย์
ค่ะ
อืม